せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
นิยายเรื่องนี้นางร้ายยืนหนึ่ง บทที่ 94 ณ วังหลวง ฝ่าบาทกระหม่อมจัดขบวนส่งยาและสมุนไพรล้ำค่าทั้งหมดที่พระองค์รับสั่งไว้แล้ว แล้วส่งตามไปให้จิ้งอ๋องแล้วพะยะค่ะ
ฝูซวงนิ่งไปนิดก่อนเอ่ยเรียกอีกครั้งเมื่อไร้การตอบสนองจากนายเหนือหัว
ฝ่าบาท
เมื่อนั้นฮ่องเต้ไปเจี้ยนเพิ่งรู้สึกพระองค์
อ้อ เจ้าได้จัดขบวนม้าเร็วตามที่เราบอกไว้หรือไม่ กระหม่อมจัดขบวนโดยใช้ม้าเร็วพันเยี่ยมที่สุดทั้งสิ้นพะยะค่ะ ยามนี้จิ้งอ๋องหยุดพักที่เมืองวาซุ่นคาดว่าขบวนสมุนไพรจะทันขบวนของจิ้งอ๋องหรือหากล่าช้าก็อาจล่าช้ากว่าเพียง 1-2 วันเท่านั้นพะยะค่ะ เจ้าทำดีมาก
ฮ่องเต้แย้มพระสวนอ่อนโยนให้ขันทีคนสนิทก่อนจะนิ่งเงียบจมดิ่งอยู่ในดำริของพระองค์ต่อ ฝูซวงมองนายเหนือหัวของตนด้วยความกังวลด้วยระยะหลังมานี้เขาเห็นพระองค์ทรงเหม่อลอยบ่อยครั้ง
ฝ่าบาททรงกังวลเกี่ยวกับจิ้งอ๋องใช่หรือไม่พะยะค่ะ
ฝูซวงตัดสินใจเอ่ยถามออกไปเขารู้ว่าฮ่องเต้โปรดปรานพระอนุชาผู้นี้มากยิ่งเกิดเหตุการณ์จิ้งอ๋องล้มป่วยกระทันหันในครานั้นยิ่งแสดงให้เห็นแล้วว่าฮ่องเต้ทรงจริงใจกับจิ้งอ๋องมากเพียงใดนอกจากฝ่าบาทจะทรงควานหาสมุนไพรล้ำค่าจากทั่วสารทิศที่ต่อให้เป็นเชื้อพระวงศ์ก็ใช่จะหามาได้โดยง่ายแล้วพระองค์ยังทรงครุ่นคิดเหม่อลอยบ่อยครั้งคาดว่าต้องทรงเป็นกังวลเกี่ยวกับอาการของจิ้งอ๋องแน่แท้เมื่อได้ยินขันทีคนสนิทผู้ใสซื่อบริสุทธิ์กล่าวออกมาอย่างจริงใจถึงเพียงนั้นฮ่องเต้จึงตรัสออกมาแผ่วเบาคล้ายตรัสกับพระองค์เองเสียมากกว่า
นั่นสิเรารักและเป็นห่วงเขามากจริงๆ กระหม่อมไปชงชาให้ฝ่าบาทนะพะยะค่ะ
ขันทีแสนรู้ค้อมศีรษะกล่าวก่อนจะล่าถอยออกจากโถงไปเมื่อสัมผัสได้ว่าฮ่องเต้มีพระประสงค์จะครุ่นคิดตามลำพังเมื่อภายในห้องไร้บุคคลอื่นพระพักตร์ฮ่องเต้ไปเจี้ยนพลันแปลเปลี่ยนเป็นนิ่งเรียบพระเนตรคล้ำมืดไร้ก้นบึ้งเมื่อทอดมองแจกันลายครามที่ตั้งอยู่บนชั้นหนังสือซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนักนี่คือสิ่งที่พระองค์ทำเสมอยามเผลอไผล พระองค์ชมชอบการจดจ้องแจกันลายครามสุดแสนจะธรรมดาใบนี้ แจกันที่มีเพียงพระองค์เท่านั้นที่รู้ว่าแท้จริงแล้วมันซุกซ่อนราชโองการลับของอดีตฮ่องเต้เอาไว้ ราชโองการลับซึ่งเขียนไว้อย่างชัดเจนด้วยลายพระหัตถ์ของอดีตฮ่องเต้ให้ส่งมอบทหารกองกำลังลับแก่พระโอรสลำดับที่7ซึ่งถือกำเนิดในพระสนมที่พระองค์โปรดปรานมากที่สุด หากเป็นไปได้พระองค์อยากประชดโดยการลงไปแก้บันทึกประวัติศาสตร์ที่พวกราชอาลักษณ์พวกนั้นเขียนเอาไว้ว่าพระสนมที่พระบิดาโปรดปรานเป็นคำว่าพระสนมที่พระบิดาทรงรักอย่างลึกซึ้งที่สุดเสียมากกว่ารักเสียจนความรักนั้นเผื่อแผ่มาถึงเด็กทารกที่เกิดในครรภ์ของนางด้วยเช่นกันหากไม่เกิดเรื่องคำสาปอะไรนั่นขึ้นเสียก่อนพระองค์มั่นพระทัยว่าพระบิดาจะต้องประคองบัลลังก์สู่อุ้งมือของน้องเจ็ดเป็นแน่พระองค์ทรงคิดเช่นนั้นเสมอมาเมื่อพิจารณาจากเรื่องราวทั้งหมดแล้วเหมือนว่าพระบิดาจะเอนเอียงไปทางน้องเจ็ดเมื่อพระสนมรักผู้นั้นถูกเนรเทศไปยังตำหนักเย็นบรรดาใต้เท้าขุนนางและชาวบ้านต่างก็พากันรังเกียจหวาดกลัวจิ้งอ่องน้อยผู้มีเส้นผมผิดแผกจากมนุษย์ทว่าพระบิดาก็ยังร่างราชโองการลับมอบหมายกองกำลังที่แข็งแกร่งอย่างเฮยเปี้ยนฝูให้ขึ้นตรงกับจิ้งอ๋องแต่เพียงผู้เดียวพระองค์เคยน้อยพระทัยคิดไปต่างๆนานาการที่พระบิดาทรงมอบกองกำลังซึ่งแข็งแกร่งเทียมฟ้าให้จิ้งอ๋องเช่นนี้มิได้หมายความว่าจิ้งอ๋องมีสิทธิ์ก่อกบฏเมื่อใดก็ได้อย่างนั้นหรอกหรือ กระทั่งไม่กี่วันก่อนพระองค์จึงได้รู้พระประสงค์ที่แท้จริงของพระบิดาพระองค์ได้รู้แล้วว่าอดีตฮ่องเต้หาได้ทำทุกสิ่งไปเพราะความรักหรือความรู้สึกผิดลึกซึ้งต่อพระโอรสต้องสาปแต่อย่างใดพระบิดาก็ยังคงเป็นพระบิดาที่พระองค์ทรงรู้จักฮ่องเต้ผู้ไม่เคยสนใจสิ่งใดนอกจากแผ่นดินฮึช่างสมแล้วกับฉายาตาเฒ่าเจ้าเล่ห์แห่งแคว้นเกาจิ้นเมื่อฮ่องเต้ไปเจี้ยนทรงคิดถึงสิ่งที่เพิ่งได้ยินจากหมอหลวงแล้วพระพักตร์ก็ตึงเครียดขึ้นมาอีกคราเคร้งพระองค์หลุดออกจากภวังค์เมื่อได้ยินเสียงคมอาวุธกระทบกันเหลือบพระเนตรขึ้นมองก็พบว่าเบื้องหน้ายามนี้ปรากฏชายในชุดดำสนิทพระขนงเลิกขึ้นเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเปิดเผยใบหน้าชัดเจนไม่คิดปกปิดแม้แต่น้อยหากไม่ได้ต้องการทำร้ายพระองค์แล้วพลีชีพตามก็ย่อมหมายถึงชายผู้นี้ไม่ได้มาร้าย
ผู้ใด
หนึ่งในแปดราชองครักษ์เค้นเสียงถามปลายดาบชี้ไปยังจุดเดียวซึ่งก็คือบุรุษแปลกหน้า
ข้ามีนามว่าเสียกู
เขากล่าวเสียงเรียบ ใบหน้าไร้แววสั่นไหว แม้จะถูกคมดาบจากผู้มีวรยุทธ์แข็งแกร่งจ่อพาดอยู่ข้างลำคอ
ต้องการสิ่งใด
เสียกู่ไม่ได้ตอบราชองครักษ์ แต่หันไปทางโอรสแห่งสวรรค์ จับจ้องสารศพพระเนตรเปี่ยมอำนาจพลางเอ่ยชัดเจน
กระหม่อมมาเพื่อกราบทูลเรื่องสำคัญแด่พระองค์เกี่ยวกับ จี้กงกง
ฮ่องเต้ไปเจี้ยนที่ในทีแรกยังไม่ได้สนพระทัยอันใด พลันเบิกพระเนตรกว้างเมื่อได้พระสติ แล้วพระองค์จึงโบกพระหัตถ์ให้องครักษ์ทั้ง8เก็บอาวุธ แล้วถอยออกไปด้านนอกทันที
ฝ่าบาท
หัวหน้าราชองครักษ์ท้วงขึ้นมาด้วยความตื่นตระหนก ชายผู้นี้ฝ่าทหารเวรยามแน่นหนาของวังหลวง ทั้งยังองครักษ์นอกและในหลายชั้น เข้ามาได้อย่างง่ายดาย ฝีมือย่อมไม่ธรรมดาสามัญ แต่ก็ต้องอึ้งงันไปเมื่อถูกฝ่าบาทตวาดด้วยสุรเสียงเกรี้ยวกราด
เราบอกให้ออกไป
ทั้งหมดอึกอักลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ทว่าสุดท้ายก็จำต้องล่าถอยออกไป เฝ้าระวังอยู่ด้านหน้าประตู เมื่อฮ่องเต้ไปเจี้ยนทรงเห็นว่าภายในห้องไร้บุคคลอื่นแล้ว พระองค์จึงหันมาตรัสถามด้วยพระเนตรฉายแววมาดหมาย เมื่อได้ยินนามของผู้ที่พระองค์ตามหามานานนับ10 ปี
เจ้าหมายถึงจี้กงกง คนสนิทของอดีตฮ่องเต้ผู้นั้นใช่หรือไม่ พะยะค่ะ มันอยู่ที่ใด
พระองค์ตวาดถามด้วยสุรเสียงเกรี้ยวกราด สิ่งที่ราษฎรรับรู้คือ อดีตฮ่องเต้ทรงถูกกลุ่มกบฏชาวบ้านลอบสังหาร ทว่าแท้จริงแล้วผู้ต้องสงสัยก็คือ อดีตขันทีข้างพระวรกาย นามว่าจี้กงกงต่างหาก เขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทั้งยิ่งพระองค์ตามสืบเท่าไร สิ่งลึกล้ำดำมืดที่อดีตขันทีผู้นั้นเคยทำลับหลังอดีตฮ่องเต้เอาไว้ ก็ยิ่งผุดพลายขึ้นมา ต้องเป็นมันผู้นั้นแน่ที่ลอบสังหารพระบิดาของพระองค์ พระองค์ทรงเฝ้าตามหามันมานานนับกว่า10 ปี แต่ก็ไม่เคยพบร่องรอยของมันแม้แต่ครั้งเดียว ราวกับมันล่องหนไปในอากาศอย่างไรอย่างนั้น ไม่รู้ว่ามันไปมุดหัวอยู่ที่ใด กระทั่งคนของกองกำลังลับเฮยเปี้ยนฝูยังตามหาไม่พบ เสียกู่เงยหน้าขึ้น สบตากับฮ่องเต้ไปเจี้ยน ก่อนจะเอ่ยบอกสิ่งที่น่าตื่นตระหนกออกมาเสียงราบเรียบ
คนผู้นั้นอยู่ในจิ้นโจวทั้งยังอยู่ใกล้พระองค์แค่เอื้อมมาโดยตลอดพะยะค่ะ
เพียงไม่นาน ความมืดก็โรยตัวลงปกคลุมทั่วเมืองหวาซุ่น แต่ก็ยังไม่อาจพาเมืองแห่งนี้เข้าสู่นิทราได้ นับว่าประหลาดนัก ยิ่งดึกเมืองแห่งนี้กลับยิ่งคึกคักมากสีสันกว่าเดิม ราวกับนกกลางคืนที่หลับไหลเต็มอิ่มจากช่วงกลางวัน ทว่าตื่นตัวพรั่งพร้อมสำหรับอาบแสงจันทร์ยามค่ำคืน โดยเฉพาะถนนบุปผาโปรยที่บรรยากาศเนืองแน่นไปด้วยผู้คนมากหน้าหลายตา เสียงดังครึกครื้นไม่ต่างจากช่วงงานเทศกาลนั้น สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่นักเดินทางที่เพิ่งเคยมาเยือนเป็นครั้งแรกอย่างมาก ยิ่งบริเวณหน้าหอร่ายรำหยกราตรีนั้น ยิ่งปรากฏผู้คนมุง ราวกับมีการแจกแต๊ะเอียอย่างไรอย่างนั้น
ที่เต็มแล้วที่เต็มแล้ว
ความที่ผู้คนขนาดแน่นจนไร้ระเบียบ จึงต้องใช้ชายร่างยักษ์เกือบ10 คนออกมากันฝูงชนที่มุงอยู่มิให้ทะลักหรือสบโอกาสแอบเข้าไปด้านใน ทุกชีวิตที่ยืนรออยู่ด้านนอก ได้ยินว่าที่เต็มแล้วก็ให้ผิดหวังยิ่ง นี่ขนาดพวกเขามาก่อนเวลาตั้งนาน ยังมาไม่ทันอีกหรือนี่ หอร่ายรำแห่งนี้มันอย่างไรกันแน่ แม้จะหงุดหงิดที่อุตส่าห์มารอแต่หัววัน กลับเสียเที่ยวไม่ได้ดู กระนั้นเมื่อเห็นชายร่างยักษ์หน้าตาดุดันนับสิบที่ยืนกั้นขวางอยู่ เหล่าบุรุษก็ได้แต่ทำหน้าม้อยคอตก กลับไปหาที่สำราญใจที่อื่นต่อ ภายในหอร่ายรำซึ่งประดับประดาไปด้วยโคมไฟมากมาย โดยเฉพาะบริเวณเวทีไม้ทรงกลมตรงโถงกลางยิ่งส่องสว่างผ่านโคมลวดลายประหลาดที่ทำจากกระดาษสีต่างๆ จึงปรากฏเป็นแสงหลากสีตระการตาอย่างที่พวกเขาไม่เคยเห็นที่ใดมาก่อน เพียงแค่การประดับตกแต่งโดยรอบก็น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งแล้ว ทุกชีวิตจึงยิ่งรู้สึกคาดหวังรอคอยกับการแสดงที่จะเริ่มขึ้นอย่างใจจดใจจ่อ ไม่นานเกินรอก็ได้ยินเสียงเป่าตีจือเป็นท่วงทำนองพลิ้วไหวแผ่วเบา ราวกับใบไม้เล็กที่ล่องลอยไปมาอย่างอิสระเสรีกับสายลม เสียงพูดคุยจึงค่อยๆเบาลงจนกระทั่งเงียบสนิทในที่สุด เมื่อเริ่มมีจังหวะกลองหนังเข้ามาร่วมเป็นระยะ จึงค่อยๆปรากฏร่างแน่งน้อยนับสิบทยอยเข้ามาจากด้านข้าง พลิ้วผ่านหน้าผู้ชมไปรวมกันอยู่ตรงเวทีทรงกลม ทุกนางนั้นล้วนแล้วแต่สวมชุดสีขาวสะอาดตาเหมือนกันทั้งสิ้นทว่าท่ามกลางบรรดาสตรีทั้งหมดกลับมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ดึงดูดสายตาทุกคู่ให้ตามติดนางไป ไม่ว่าจะเป็นท่วงท่าการร่ายรำอันไร้ที่ติ หรือจะเป็นรูปร่างสมส่วนกลมกลึงที่เห็นได้ชัดแม้จะอยู่ภายใต้เนื้อผ้าหลายชั้นก็ตาม น่าประหลาดใจ ที่สตรีผู้นั้นสวมผ้าบางสีขาวปกปิดใบหน้าครึ่งหนึ่ง แต่ทุกคนกลับรู้สึกได้ถึงความงดงามสะกดวิญญาณที่หลบซ่อนอยู่ใต้ผ้าผืนเล็กนั้นเป็นอย่างดี จนยิ่งเหมือนกับพวกเขาถูกหลอกล่อให้จ้องมองนางแต่เพียงผู้เดียว เพื่อค้นหาความลับภายใต้ผ้าผืนบางนั้น ทุกคนกำลังเคลิบเคลิ้มไปกับท่วงทำนองแสนบริสุทธิ์อ่อนหวาน และเหล่านางเซียนที่ร่ายรำอ่อนช้อยงดงาม ทว่าจู่ๆท่วงทำนองดนตรีก็หยุดลงฉับ พร้อมกับนางรำทุกนางบนเวทีก็หยุดนิ่งด้วยเช่นกัน พวกเขาแทบจะกลั้นหายใจด้วยความรู้สึกรุ้นระทึก จนกระทั่งมีผ้าสีแดงร่วงหล่นลงมาจากด้านบน พวกเขาก็แทบไม่เชื่อสายตาตนเอง ว่าเพียงมันเลื่อนไหลผ่านร่างเพียวบางของนางลงสู่พื้น นางรำในชุดขาวดุจเทพเซียนผู้นั้น พลันแปรเปลี่ยนเป็นนางจิ้งจอกผู้เย้ายวนในชุดร่ายรำสีแดงสดร้อนแรง นอกเหนือไปจากกลเปลี่ยนเสื้อผ้าในเสี้ยวพริบตาราวกับเสกมนต์ของนางแล้ว ทุกชีวิตต่างตื่นตะลึงไปกับเอวคอดบางขาวผ่องดุจหยกเนื้อดี ซึ่งปรากฏรอยสักรูปดอกไม้ประหลาดสีแดงก่ำดุจเลือดตรงชายโครงตัดกับผิวสีสว่างของนางอย่างชัดเจน ทุกสิ่งที่ประกอบร่างเป็นสตรีผู้นี้ช่างดูอันตรายจนน่าหวาดกลัว ทว่าขณะเดียวกันกลับยิ่งดึงดูดหัวใจผู้ชมทั้งหลายนัก ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่ก็คือนางรำบุปผาที่กระชากดวงใจบุรุษมาแล้วนับร้อยรายอย่างแท้จริง ก่อนที่จะมีใครเรียกสติกลับมายังโลกแห่งความเป็นจริง ดนตรีที่หยุดชะงักไปพลันเริ่มบรรเลงท่วงทำนองจังหวะรุนแรงถึงใจ ยามนี้บนเวทีปรากฏเพียงสตรีชุดแดงที่วาดแขนขาร่ายรำอย่างอ่อนช้อย ราวกับไร้กระดูก ทว่าก็แข็งแรงเข้ากับจังหวะดนตรีที่เร้าอารมณ์ได้อย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อจบการแสดงแล้ว ทุกคนต่างก็ชะงักชะงันไปชั่วอึดใจ ก่อนที่ทั้งหอร่ายรำจะดังกึกก้องไปด้วยเสียงปรบมือและโห่ร้องชอบใจของบรรดาแขกเหรื่อหลายคนที่เคยนึกกังขาในสิ่งที่ผู้คนเล่าลือเกี่ยวกับนางรำผู้นี้ที่ไม่ยอมเปิดเผยชื่อเสียงเรียงนาม ยามนี้ต่างหายข้องใจโดยสิ้นเชิง หากการแสดงเช่นนี้ยังไม่ควรค่าแก่การชื่นชมนับถือ พวกเขาก็ไม่รู้จะชื่นชมผู้ใดดีแล้ว ท่ามกลางเสียงชื่นชมกึกก้องนั้น ณ มุมหนึ่งบนชั้นสอง ซึ่งจัดว่าเป็นมุมที่มองเห็นทุกอย่างได้ดีและชัดเจนที่สุด ปรากฏร่างบุรุษสองคน หนึ่งนั่งหนึ่งยืน หนึ่งเยียบเย็นจับขั้วหัวใจ หนึ่งร้อนเร่าเหงื่อโซกดุจอังอยู่ข้างเตาไฟ แน่นอนว่าผู้ที่ยืนร้อนเร่าอยู่ย่อมเป็นผู้ใดไปไม่ได้นอกจากหานตง อันที่จริงหอร่ายรำหยกราตรีตรงจุดนี้อากาศก็มิได้ถ่ายเทไม่สะดวกอันใดหรอก ซ้ำลมยังระบายพัดผ่านดีกว่าจุดอื่นด้วยซ้ำไปทว่าเขาร้อนจากการกระทำของพระชายารองต่างหาก แรกเริ่มเดิมทีกับการแสดงชุดขาวก็ยังพอถูไถไปได้อยู่หรอก เขาลอบดูปฏิกิริยาท่านอ๋องแล้วยังมิได้ขุ่นเคืองมากมายเท่าใดนัก อย่างน้อยเสื้อผ้าก็มิดชิดปกปิดใบหน้ามิให้บุรุษใดได้ยลโฉม เรียบร้อยดี เรียบร้อยกับผีน่ะสิ จะเปลี่ยนดนตรีเปลี่ยนสีเสื้อก็เปลี่ยนไปเถิด ใหญ่ต้องหั่นผ้าเป็นสองชิ้น แถมยังอวดเนื้อเอวขาวผ่องเด่นหราปานนั้น สาบานได้ว่ายามนี้ต่อให้นางมี10ชีวิตก็ยังไม่พอใช้เลยด้วยซ้ำ ชายหนุ่มลอบมองนายของตนเองที่นิ่งสงบดุจภูเขาทว่าทั่วร่างเปล่งไอสังหารรุนแรงเข้มข้นออกมาอย่างไม่รู้ตนเองทว่าหานตรงไหนเลยจะกล้าเอ่ยปากเตือนในยามนี้ ได้แต่ลอบโคจรลมปราณต้านเอาไว้ ส่งผลให้เหงื่อท่วมตัว จนหากผู้ใดผ่านมาเห็นอาจเข้าใจผิดว่าเขาเพิ่งตกน้ำมาก็เป็นได้ พระชายารองนี่ก็อย่างไรกันแน่ แสดงจบแล้วก็เดินนวยนาดไปมากลางเวทีอยู่ได้ ท่านช่วยรีบๆเข้าไปเก็บตัวด้านในได้หรือไม่ ข้าจะต้านไอสังหารของท่านอ๋องไม่ไหวอยู่แล้วนะ แน่นอนว่าความในใจของหานตงย่อมส่งไปไม่ถึงสตรีที่ยืนเด่นหราเป็นสง่าอยู่ตรงกลางเวทีทว่ารังสีอำมหิตเข้มข้นของบุรุษที่นั่งหลบอยู่ในมุมมืดผู้นั้นมาถึงแน่นอน นางร้ายสาวเงยหน้าขึ้นจ้องฝ่าความสลัว เมื่อพอจะสัมผัสได้ว่าเขานั่งอยู่บริเวณใด ก่อนที่ริมฝีปากอิ่มตึงจะค่อยๆแย้มออกเป็นรอยยิ้มหวานหยดแฝงแววท้าทาย คราวนี้หานตงไม่สามารถต้านแรงกดทับได้อีกต่อไป ชายหนุ่มเซถอยหลัง ยกมือขึ้นกุมหน้าอกที่รู้สึกราวกับมีหินก้อนยักษ์กดทับอยู่ ปากอ้าจะส่งเสียงเรียกเจ้านายทว่ากลับทำได้เพียงอึกอักอยู่ในลำคอ ไม่สามารถเปล่งวาจาได้แม้แต่ครึ่งคำ ไปจิ้งนั้นยังคงไม่รู้สึกตัว ไม่รู้สึกแม้กระทั่งว่ามือขวาที่ตนคิดว่าวางอยู่เฉยๆบนโต๊ะหินอ่อนนั้น ได้สลักลึกลงไปบนเนื้อหิน จนกลายเป็นรูปฝ่ามือของเขาแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ดี ดีมาก จากกันเพียง4 เดือน นางมารน้อยกลับหาญกล้าท้าทายข้าถึงเพียงนี้
หลังจบการแสดง ชิงลี่ก็หมุนตัวกลับ เดินเข้าห้องพักด้วยความเคยชิน โดยไม่มีทีท่าจะไปต้อนรับหรือทักทายแขกเหรื่อด้านนอก เนื่องจากสือชิวหงยำเกรงและต้องการเอาใจเธอ เธอจึงมีสิทธิพิเศษไม่ต้องทำเช่นนางรำคนอื่นๆ ทว่าวันนี้สือชิวหงกลับมาขวางหน้าเธอด้วยสายตากึ่งบังคับกึ่งเว้าวอน กล่าวว่าหัวเด็ดตีนขาดอย่างไร แขกผู้นี้จะละเลยไปไม่ได้เป็นอันขาด แหงสิ ผู้ใดจะกล้าเมินบุรุษที่ยอมควักเงินจ่ายตั้ง 30,000 ตำลึงโดยไม่กระพริบตา แม่นางโหลไม่ต้องคิดมาก ข้าสำรวจอย่างละเอียดดีแล้ว เขาเป็นคุณชายที่หน้าตาหล่อเหลาสง่างามยิ่ง สื่อชิวหงพูดหว่านล้อม ด้วยนางเข้าใจว่าสาเหตุที่แม่นางโหลเลือกที่จะไม่พบปะหรือรินสุราให้ใครพร่ำเพรื่อ คงเป็นเพราะเด็กสาวผู้นี้ตระหนักรู้ถึงใบหน้างดงามเป็นหนึ่งและความสามารถสูงส่งของตนเอง จึงหมายจะเกาะกิ่งไม้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดกระมัง หลังจากนางได้เห็นใบหน้าอันวิจิตรราวกับเทพเซียนประทานให้ ทั้งยังท่วงท่าสง่างามราวกับเชื้อพระวงศ์ของบุรุษผู้นั้น แม้จะสุดแสนเสียดาย แต่สือชิวหงก็รู้ทันทีว่าตนเองคงรั้งแม่นางโหลให้อยู่ที่หอร่ายรำของตนต่อไปไม่ได้แน่แล้ว แม้ใจจริงนางจะโลภมาก ไม่อยากปล่อยแม่นางโหลออกไปในช่วงเวลาที่กิจการกำลังรุ่งเรืองถึงขีดสุด กระนั้นนางก็สำนึกดีว่าตนเป็นเพียงสตรีอ่อนแอธรรมดา ย่อมไม่อาจหาญต่อกรกับบุรุษที่สามารถจ่าย 30,000 ตำลึงโดยไม่กระพริบตาเช่นนั้นได้หรอก สายตาอันเฉียบคมของนางย่อมดูไม่ผิดแน่ ฐานะอย่างต่ำสุดของบุรุษผู้นั้นก็จะต้องเป็นระดับขุนนางแน่แล้ว เช่นนี้นางต้องปฏิบัติตนเป็นคนไร้เล่ห์เหลี่ยม ส่งแม่นางโหลออกไปอย่างเต็มใจไม่เล่นแง่ ภายหลังหากแม่นางโหลได้ดิบได้ดี เป็นที่รักใคร่ของบุรุษผู้นั้น หรืออาจโชคหล่นทับจนได้แต่งเข้าเป็นอนุภรรยา ด้วยนิสัยอ่อนโยนและไม่ถือตัวของแม่นางโหลแล้ว ต่อไปเด็กสาวย่อมต้องย้อนกลับมาด้วยนึกถึงนางในฐานะที่เคยช่วยส่งเสริมอย่างจริงใจเป็นแน่ ไม่ว่าจะอย่างไร วันนี้นางต้องเกลี้ยกล่อมให้เด็กสาวไปพบบุรุษผู้นั้นให้จงได้ เขาผู้นั้นใช่บุรุษสวมชุดสีดำล้วน ใบหน้างดงามราวกับอิสตรี และมากับผู้ติดตามชายคนหนึ่งหรือไม่ ถูกต้องแล้ว เอ๊ะ ท่านได้พบกับเขาแล้วหรือ สื่อชิวหงอุทานถามด้วยความงุนงง เมื่อเห็นว่าแม่นางโหลกล่าวลักษณะชายผู้นั้นได้ถูกต้องชัดเจน ก็นางเห็นอยู่ว่าเด็กสาวผู้นี้แสดงเสร็จก็เดินมายังด้านหลังเลย แล้วไปพบหน้ากันตั้งแต่เมื่อใด เช่นนั้นให้ข้าไปเตรียมตัวก่อนเถิด ข้าฝากท่านบอกให้เขารอสักครู่ได้หรือไม่ ชิงลี่ไม่ได้ตอบออกไปดั่งใจคิด ว่าไม่ใช่แค่ได้พบหน้า แต่กินเขาทั้งตัว เธอก็ทำมาแล้ว อารามยินดีที่เด็กสาวผู้ไม่เคยตอบรับคำเชิญของแขก ยอมตกลงอย่างง่ายดายโดยที่นางยังไม่ทันได้เหนื่อยออกแรงพูดอะไรมากมายด้วยซ้ำ สื่อชิวหงจึงหายสงสัย ก่อนจะพยักหน้าขึ้นลงหลายทีอย่างเสียกิริยา ทั้งยังคลี่รอยยิ้มหวานหยด ได้ได้ได้ ประเดี๋ยวทางนี้ข้าจัดการเอง ท่านรีบไปแต่งตัวเถิด แต่งเนื้อแต่งตัวให้งดงามที่สุด เท่าที่จะทำได้ งดงามจนบุรุษผู้นั้นมิอาจละสายตาจากเจ้าไปได้เลยยิ่งดี แววตาของสื่อชิวหงเปล่งประกายมาดหมาย ไม่ว่าอย่างไร นางก็ต้องส่งเสริมแม่นางโหลกับบุรุษ30,000ตำลึง ให้ได้สมหวังดั่งคู่นกยวนยางให้จงได้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ